เรามาดูวิธีการใส่ปิกอัพกีตาร์กันนะครับว่าจะใส่แบบไหนเราจะดูว่าด้านหลังจะมีแบบนี้อยู่นะครับโอเคจะมีประมาณนี้อยู่ ตรงนี้เราก็จะใช้วิธีการดันเข้าไปนะครับด้านด้านนี้และอีกอีกด้านหนึ่งเราก็จะผลักใช้วิธีการผลักนะครับแบบให้อยู่แบบนี้นะครับอยู่ประมาณแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็จะผลักเข้าไป โอเคเรามาแล้วแต่กีตาร์นะครับดูดูของกีตาร์ด้านในเราด้วยนะครับว่าจะมีไม้ค้ำอยู่หรือเปล่าแล้วแต่ตรงไหนที่มันมีที่ว่างให้เราใส่เข้าไปได้นะครับโอเคแล้วก็คลำดูหรือว่าส่องดูนะครับของพี่ซอยตัวนี้จะว่างนะครับพี่ซอยจะดันเข้าไปแบบนี้นะครับดันเข้าไป เข้าให้โอเคดันเข้าไปให้สุดเลยนะครับจากนั้นบริเวณนี้ครับโอเคที่ป๊าป๊าชี้ที่พี่ซอนชี้นะครับเราก็ ผลักเข้าไปนะครับผลักเข้าไปแบบนี้ โอเคเอาเท่าที่อยู่ได้นะครับให้อยู่ได้ก็พอแล้วนะครับเพราะว่ากีตาร์บางตัวจะมีไม้ที่ค้ำอยู่บางตัวก็จะไม่มีนะครับแล้วก็ผลักเข้าไปเท่าที่อยู่ได้จากนั้นก็ดูที่ตรงนี้นะครับจะเป็นตัวล็อกตัวนี้เราก็จะผลักมาตรงนี้โอเค ประมาณว่าเราจะได้ทำได้ถนัดนะครับว่าเล่นถนัดแบบไหนยังไงแล้วแต่เราจะเล่นจะใช้กันนะครับ ประมาณนี้จากนั้นเราก็จะล็อก ทันทีด้วยตัวนี้นะครับหมุนล็อกได้นะครับให้อยู่ในระดับที่เราต้องการ ประมาณนี้ แล้วแต่ใครจะชอบแบบไหนนะครับจะปรับมาอยู่ตรงไหนก็ได้หรือว่าจะปรับมาอยู่แบบนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่คนถนัด แบบนี้ก็ได้นะครับอยู่จังหวะที่เราตีมือลงไปตีกีตาร์ลงไปมันจะโดนหรือเปล่านะครับอยู่ตรงนี้ก็ได้อยู่ตรงนี้ก็ได้สมมติว่าอยู่ตรงนี้นะครับอ่ะเราก็จะหมุนตรงนี้ บริเวณนี้นะครับเราก็จะหมุนให้แน่นเข้าไป ชุบ โอเคเอาให้หนึบมือนะครับเท่านั้นนะครับทีนี้ก็จะอยู่แล้วเห็นไหมครับโอเค ก็จะไม่ร่วงเลยนะครับ ประมาณนี้เสร็จแล้วเราก็จะใช้ สายใช่ไหมครับสายที่มีมากับตัวโอเคสายแบบนี้นะครับนี่ครับที่มีมากับตัวโอเค ประมาณนี้ อ่าเห็นไหมครับอันนี้เราก็จะเสียบเข้าบริเวณนี้ครับ ฟีชเข้าให้อ่า บริเวณนี้ครับเห็นไหมครับ
เห็นค่ะ
นี่ครับตัวที่ป๊าป๊าชี้มือนะครับที่พี่สอนชี้มืออยู่โอเคเราก็จะเสียบเข้าไป ฟึบเข้าให้ เอาให้สุด จากนั้นเราก็ต่อเข้าที่แอมของเราอ่ะตอนตรงนั้นนะครับที่ก็แอมมาให้ โอเค นี่คือแอมกีตาร์ของเราใช่ไหมครับ โอเคแอมกีตาร์ของเราตรงนี้เสร็จปุ๊บ เราก็จะ เสียบเข้านะครับ ที่กีตาร์ของเราอ่าตรงไหนนะครับนี่ครับ คุณซิด้ามองเห็นไหม โอเค เสียบเข้าไปฟุบเข้าให้เรียบร้อยนะครับ ในที่นี้ หมายความว่าที่พี่ซอนทำให้ดูนะครับ หมายความว่าพอเรา ใส่เสร็จแล้วเราใส่สายเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะได้แบบนี้มีสายเป็นที่เรียบร้อยกีตาร์พร้อมเล่นเราก็นำแจ็คที่เรามีไปเสียบเข้าที่ตรงนี้ อ่าเรียบร้อยเสียบปลั๊กไฟเรียบร้อยใช่ไหมครับจากนั้นเราก็จะเล่นฟังเสียงนี่ก็จะเป็นในส่วนของ volume นะครับนี่ volume volume ตัวนี้อ่านี่ volume โอเค แล้วนี่ก็ปรับโทนนะครับ เป็นเสียงต่ำเสียงแหลม เสียงเบสเสียงแหลมก็ว่ากันไปโอเค คลิปนี้ไว้แค่นี้กันก่อนนะครับ แล้วคราวหน้าเรามาเจอการเล่นกีตาร์ด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ติดตามพี่ซอนได้ที่ช่องไหนครับคุณซินด้า
ด้านหลังเลยค่ะ
เอาด้านหลังเลย โอเค ซอนซินด้าไลฟ์เรียนรู้ชีวิตใช้ชีวิตนะครับซอนซินด้าไลฟ์ กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับพี่ซอนแล้วก็ซินด้าด้วยนะครับ ไปกันเลย